ปฐมกาลบทที่ 29 ยาโคบพบกับราเชล ยาโคบเดินทางมาถึงดินแดนของชาวตะวันออก เมื่อเขามองไปก็เห็นบ่อน้ำบ่อหนึ่งในทุ่งนา มีฝูงแพะแกะ3 ฝูงนอนอยู่ข้างบ่อนั้น เพราะคนเลี้ยงแกะเคยตักน้ำจากบ่อนั้นให้ฝูงแพะแกะกิน มีหินใหญ่ปิดปากบ่อ เมื่อฝูงแพะแกะมาพร้อมกันที่นั่นแล้ว คนเลี้ยงแกะก็กลิ้งหินออกจากปากบ่อ ตักน้ำให้ฝูงแพะแกะกิน แล้วเอาหินปิดปากบ่อนั้นเสียดังเดิม ยาโคบถามเขาว่า พี่น้องเอ๋ย ท่านมาจากไหน พวกเขาตอบว่า เรามาจากฮาราน ยาโคบจึงถามเขาว่า ท่านรู้จักลาบัน บุตรชายนาโฮหรือไม่ เขาตอบว่ารู้จัก ยาโคบถามพวกเขาว่า ลาบันสบายดีหรือ เขาตอบว่า สบายดี นั่นแน่ ราเชล บุตรสาวของเขากำลังมาพร้อมกับฝูงแพะแกะ ยาโคบจึงว่า เวลานี้ยังวันอยู่มาก ยังไม่ถึงเวลาที่จะให้ฝูงแพะแกะมารวมกัน จงเอาน้ำให้แพะแกะเหล่านี้กิน แล้วให้ไปกินหญ้าอีก แต่พวกเขาตอบว่า ไม่ได้ จนกว่าแพะแกะทุกๆฝูงจะมาพร้อมกัน และให้กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ำก่อน แล้วเราจึงจะเอาน้ำให้ฝูงแพะแกะกิน เมื่อยาโคบกำลังพูดอยู่กับเขา ราเชลก็มาถึงพร้อมกับฝูงแพะแกะของบิดา เพราะเธอเป็นผู้เลี้ยงพวกมัน เมื่อยาโคบแลเห็นราเชล บุตรีของลาบัน พี่ชายมารดาของเขา และฝูงแพะแกะของลาบัน พี่ชายมารดาของเขา ก็เข้าไปใกล้ กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ำ เอาน้ำให้ฝูงแพะแกะของลาบัน พี่ชายมารดาของเขากิน ยาโคบจูบราเชล แล้วร้องไห้เสียงดัง ยาโคบบอกราเชลว่า เขาเป็นญาติของบิดาเธอ และเป็นบุตรชายของนางเรเบคา เธอก็วิ่งไปบอกบิดาของเธอ เมื่อลาบันได้ยินข่าวถึงยาโคบ บุตรน้องสาวของเขา ก็วิ่งไปพบ และกอดจูบยาโคบพามาบ้าน ยาโคบก็เล่าเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดให้ลาบันฟัง ลาบันจึงพูดกับเขาว่า เจ้าเป็นเลือดเนื้อของเราแท้ๆ ยาโคบก็พักอยู่กับเขาเดือนหนึ่ง ยาโคบแต่งงานกับบุตรสาวของลาบัน แล้วลาบันพูดกับยาโคบว่า เพราะเจ้าเป็นญาติของเราจึงไม่ควรที่เจ้าจะทำงานให้เราเปล่าๆ เจ้าจะเรียกค่าจ้างเท่าไหร่จงบอกมาเถิด ลาบันมีบุตรี2 คน พี่สาวชื่อเลอา น้องสาวชื่อราเชล เลอานั้นตาเศร้า แต่ราเชลนั้นรูปร่างสวยและงามน่าดู ยาโคบก็รักราเชล เขาบอกลาบันว่า ฉันจะรับใช้ท่าน7 ปี เพื่อได้ราเชลลูกสาวคนเล็กของท่าน ลาบันจึงว่า ให้เรายกบุตรีให้เจ้านั้นดีกว่าจะยกให้ชายอื่น จงอยู่กับเราเถิด ยาโคบก็รับใช้อยู่7 ปี เพื่อได้ราเชล เห็นเป็นเหมือนน้อยวัน เพราะเขารักเธอ ยาโคบบอกลุงว่า เวลาที่กำหนดไว้ก็ครบแล้ว ขอให้ภรรยาฉันเถอะ ฉันจะได้เข้าไปหาเธอ ลาบันจึงชวนชาวบ้านมาพร้อมกัน แล้วจัดงานเลี้ยง เมื่อเวลาค่ำลาบันก็พาเลอาบุตรีมามอบให้แก่ยาโคบ และยาโคบก็เข้าไปหาเธอลาบันยกซิลปาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของเลอาพอรุ่งขึ้นยาโคบก็เห็นว่าเป็นเลอาจึงกล่าวแก่ลาบันว่าทำไมลุงทำกับฉันเช่นนี้ฉันรับใช้ลุงเพื่อได้ราเชลไม่ใช่หรือทำไมลุงจึงล่อลวงฉันเล่า ลาบันจึงตอบว่าในถิ่นของเราไม่มีธรรมเนียมที่จะยกน้องสาวให้ก่อนพี่หัวปี ขอให้ครบ7 วันของหญิงนี้ก่อน แล้วเราจะยกคนนั้นให้ด้วยเพื่อตอบแทนที่เจ้าจะรับใช้ลุงอีก7 ปียาโคบก็ยอมและรอจนครบ7 วันของนางแล้วลาบันก็ยกราเชลบุตรีให้เป็นภรรยาลาบันยกบิลฮาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของราเชล ยาโคบก็เข้าไปหาราเชลด้วยเขารักราเชลมากกว่าเลอาเขาจึงรับใช้ลาบันต่อไปอีก7 ปีพระยาเวห์ทรงเห็นว่ายาโคบไม่รักเลอาจึงทรงให้เลอาตั้งครรภ์แต่ราเชลนั้นเป็นหมันนางเลอาตั้งครรภ์คลอดบุตรเป็นชายและตั้งชื่อว่ารูเบนด้วยนางว่าเพราะพระยาเวห์ทอดพระเนตรความทุกข์ใจของฉันเพราะเดี๋ยวนี้สามีจะรักฉันนางเลอาตั้งครรภ์อีกและคลอดบุตรชายคนหนึ่งและว่าเพราะพระยาเวห์ทรงได้ยินว่าฉันไม่เป็นที่รักพระองค์จึงประทานบุตรชายคนนี้ให้แก่ฉันด้วยนางตั้งชื่อว่าซิเมโอน นางตั้งครรภ์และมีบุตรชายอีกคนหนึ่งนางกล่าวว่าครั้งนี้สามีจะสนิทสนมกับฉันเพราะฉันมีบุตรชายกับเขา3 คนแล้วเหตุนี้จึงตั้งชื่อเขาว่าเลวี นางตั้งครรภ์และมีบุตรชายอีกคนหนึ่งนางกล่าวว่าครั้งนี้ฉันจะสรรเสริญพระยาเวห์ เหตุนี้นางจึงตั้งชื่อเขาว่ายูดาห์แล้วนางก็หยุดมีบุตร ปฐมกาลบทที่30เมื่อราเชลเห็นว่านางไม่มีบุตรกับยาโคบก็อิจฉาพี่สาว นางพูดกับยาโคบว่าขอให้ฉันมีบุตรด้วยหาไม่ฉันจะตาย ยาโคบโกรธราเชลจึงว่า ฉันเองเป็นเหมือนพระเจ้าผู้ไม่ให้เธอมีบุตรหรือ นางจึงบอกว่าบิลฮาสาวใช้ของฉันอยู่นี่ จงเข้าไปหานางเถิดนางจะได้มีบุตรไว้ที่ตักของฉัน ฉันจะได้มีบุตรด้วยจากหญิงคนนี้ นางจึงยกบิลฮาสาวใช้ของนางให้เป็นภรรยาของยาโคบ ยาโคบก็เข้าไปหานาง บิลฮาก็ตั้งครรภ์กับยาโคบและมีบุตรชายคนหนึ่ง ราเชลว่าพระเจ้าทรงตัดสินเรื่องของฉันและทรงฟังเสียงร้องทูลของฉัน จึงประทานบุตรชายคนหนึ่งแก่ฉัน ดังนั้นนางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าดาน บิลฮาสาวใช้ของราเชลตั้งครรภ์อีก และคลอดบุตรชายคนที่สองให้แก่ยาโคบราเชลจึงว่าด้วยการปล้ำสู้อย่างหนักฉันได้ปล้ำสู้กับพี่สาวของฉันและฉันได้ชัยชนะแล้ว นางจึงให้ชื่อบุตรนั้นว่า นัฟทาลี เมื่อเลอาเห็นว่านางหยุดคลอดบุตรจึงยกซิลปาสาวใช้ของนางให้เป็นภรรยาของยาโคบ ซิลปาสาวใช้ของเลอาก็มีบุตรชายให้แก่ยาโคบเลอาว่าโชคดีจริงๆจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ากาดแล้วซิลปาสาวใช้ของเลอาก็คลอดบุตรชายคนที่สองให้แก่ยาโคบ เลอาก็ว่าฉันมีความสุขเพราะพวกสตรีจะเรียกฉันว่าเป็นสุขนางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าอาเชอร์ ในฤดูเกี่ยวข้าวสาลีรูเบนออกไปที่นาพบต้นดูดาอิมจึงเก็บผลมาให้เลอามารดาของเขา ราเชลจึงพูดกับเลอาว่า ขอผลดูดาอิมของลูกชายพี่ให้ฉันบ้าง เลอาตอบว่าที่น้องแย่งสามีของฉันไปแล้วนั้นยังน้อยไปหรือจึงจะมาเอาผลดูดาอิมของลูกชายฉันด้วย ราเชลตอบว่า เอาอย่างนี้ ยาโคบจะไปนอนกับพี่คืนนี้เพื่อแลกกับผลดูดาอิมของลูกชายพี่ เมื่อยาโคบกลับมาจากนาเวลาเย็นเลอาก็ออกไปหาบอกว่า เข้ามาหาฉันเถิดเพราะฉันให้ผลดูดาอิมของลูกชายฉันเป็นสินจ้างท่านแล้ว คืนวันนั้นยาโคบก็นอนกับนาง พระเจ้าทรงฟังเลอา นางก็ตั้งครรภ์และให้บุตรชายคนที่ห้าแก่ยาโคบ ฝ่ายเลอาว่าพระเจ้าประทานสินจ้างนั้นให้แก่ฉัน เพราะฉันยกหญิงคนใช้ให้สามี นางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่า อิสสาคา ต่อไปเลอาก็ตั้งครรภ์อีกและให้บุตรชายคนที่หกแก่ยาโคบ แล้วเลอาจึงว่าพระเจ้าประทานของดีให้ฉันบัดนี้สามีคงจะให้เกียรติฉันเพราะฉันได้ให้บุตรชายแก่เขาหกคนแล้ว นางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเซบูลุนต่อมาภายหลังนางก็มีบุตรหญิงคนหนึ่งตั้งชื่อว่าดีนาพระเจ้าทรงระลึกถึงและทรงฟังราเชลทรงให้นางมีบุตรนางก็ตั้งครรภ์มีบุตรชายนางจึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงยกความอดสูของฉันไปแล้วนางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าโยเซฟ กล่าวว่าขอพระยาเวห์ทรงเพิ่มบุตรชายอีกคนหนึ่งให้ฉัน ยาโคบมั่งคั่งจากทรัพย์สมบัติของลาบัน เมื่อนางราเชลคลอดโยเซฟแล้วยาโคบก็พูดกับลาบันว่า ขอให้ฉันกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของฉันเถิดฉันทำงานเพื่อได้ภรรยาและบุตรแล้วขอมอบภรรยากับบุตรให้ฉันพาไปเพราะลุงรู้ว่างานที่ฉันได้รับใช้ลุงเสร็จแล้วแต่ลาบันตอบว่าอยู่ต่อเถิดถ้าเจ้าจะช่วยลุง ลุงยังรู้เหตุการณ์ได้ว่าพระยาเวห์ทรงอวยพรลุงเพราะเจ้าเจ้าจะเรียกค่าจ้างลุงเท่าไหร่ลุงจะให้ยาโคบตอบว่าลุงทราบอยู่ว่าฉันรับใช้ลุงอย่างไรและฝูงปศุสัตว์ของลุงอยู่กับฉันอย่างไรเพราะว่าก่อนฉันมานั้นลุงมีแต่น้อยแต่บัดนี้ก็มีทวีขึ้นเป็นอันมากฉันจะก้าวไปทางไหนพระยาเวห์ทรงอวยพรลุงทีนี้เมื่อไรฉันจะทำอะไรสำหรับตนเองและครอบครัวได้เล่าลาบันจึงถามว่าลุงควรจะให้อะไรเจ้ายาโคบตอบว่า ลุงไม่ต้องให้อะไรฉันแต่ถ้าลุงทำสิ่งนี้ให้ฉัน ฉันก็จะกลับไปเลี้ยงและดูแลสัตว์ของลุงต่อคือวันนี้ฉันจะไปตรวจดูฝูงสัตว์ของลุงทั้งหมดฉันจะคัดแกะที่มีจุดและแกะด่างทุกตัวออกจากฝูงและคัดแกะดำทุกตัวออกจากฝูงแกะและแพะด่างกับแพะที่มีจุดออกจากฝูงแพะให้สัตว์เหล่านี้เป็นค่าจ้างของฉันความซื่อตรงของฉันจะปรากฏในภายหน้า คือเมื่อลุงมาดูค่าจ้างของฉัน ถ้าพบตัวไม่มีจุด และที่ไม่ด่างอยู่ในฝูงแกะ หรือตัวที่ไม่ดำในฝูงลูกแกะก็ถือเสียว่าฉันขโมยสัตว์เหล่านี้มา ลาบันจึงตอบว่า ดีแล้วให้เป็นไปตามที่เจ้าพูดนั้น วันนั้นลาบันก็แยกแพะตัวผู้ที่ลายด่างและมีจุด และแพะตัวเมียที่มีจุดและที่ด่างทุกตัวออกไป ส่วนทั้งหมดที่มีสีขาว และทั้งหมดที่มีสีดำในฝูงแพะแกะเขามอบให้บุตรชายของเขาเลี้ยง เขาจัดระยะห่างระหว่างเขาและยาโคบเป็นระยะทางการเดินทาง3 วัน และยาโคบก็เลี้ยงสัตว์ของลาบันที่เหลือนั้น ยาโคบเอากิ่งไม้สดจากต้นกำยานต้นอัลมอนด์และต้นปอตูบหูช้างมาปอกเปลือกออกเป็นรอยขาวๆให้เห็นไม้สีขาวเขาวางไม้ที่ปอกเปลือกไว้ในร่องตรงหน้าฝูงสัตว์คือในรางน้ำที่ฝูงสัตว์มากินน้ำเมื่อมันมากินน้ำมันก็อยากติดสัตว์ฝูงสัตว์ก็ผสมพันธุ์กันที่ไม้นั้นดังนั้นฝูงสัตว์จึงมีลูกที่มีลายมีด่างมีจุดยาโคบก็แยกลูกแกะออกจากฝูงให้ฝูงนั้นอยู่ตรงหน้าแกะลายและแกะดำทุกตัวในฝูงของลาบันแต่ฝูงสัตว์ของเขานั้นอยู่ต่างหากไม่ให้ปะปนกับฝูงสัตว์ของลาบันอยู่มาเมื่อสัตว์ที่แข็งแรงในฝูงจะผสมพันธุ์ยาโคบก็จัดไม้วางไว้ที่รางน้ำให้ฝูงสัตว์เห็นเพื่อให้มันผสมพันธุ์กันกลางไม้นั้นแต่เมื่อมีสัตว์ที่อ่อนแอยาโคบก็ไม่ใส่ไม้นั้นไว้ดังนั้นสัตว์ที่อ่อนแอจึงตกเป็นของลาบันแต่สัตว์ที่แข็งแรงเป็นของยาโคบยาโคบก็มั่งมียิ่งขึ้นมีฝูงแพะแกะมากมายคนใช้ชายหญิงและฝูงอูฐฝูงลา ปฐมกาลบทที่31ยาโคบหนีไปพร้อมครอบครัวและฝูงสัตว์ ยาโคบได้ยินบรรดาบุตรชายของลาบันพูดว่ายาโคบแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเราเขาได้ความร่ำรวยทั้งหมดนี้จากสิ่งที่เป็นของพ่อเรายาโคบสังเกตดูลาบันเห็นว่าลาบันไม่ดีต่อท่านเหมือนแต่ก่อนพระยาเวห์ตรัสกับยาโคบว่าจงกลับไปยังดินแดนบิดาและญาติพี่น้องของเจ้าเถิดเราจะอยู่กับเจ้ายาโคบก็ให้คนไปเรียกราเชลและเลอาให้มาที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์และบอกนางทั้งสองว่าฉันเห็นว่าบิดาเจ้าไม่ดีต่อฉันเหมือนแต่ก่อนแต่พระเจ้าของบิดาฉันทรงอยู่กับฉัน เจ้าทั้งสองรู้แล้วว่าฉันรับใช้บิดาของเจ้าด้วยเต็มกำลังบิดาของเจ้ายังบิดพลิ้วต่อฉันและเปลี่ยนค่าจ้างของฉันเสีย10 ครั้งแล้วแต่พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เขาทำร้ายฉันถ้าบิดาบอกว่าสัตว์ที่ด่างเป็นค่าจ้างของเจ้าสัตว์ทุกตัวก็มีลูกด่าง และถ้าเขาบอกว่า สัตว์ตัวที่ลายเป็นค่าจ้างของเจ้าสัตว์ทุกตัวก็มีลูกลายหมด ดังนี้แหละพระเจ้าจึงทรงยกฝูงปศุสัตว์ของบิดาเจ้าประทานให้แก่ฉันเมื่อมาในฤดูที่สัตว์เหล่านั้นอยากติดสัตว์ฉันแหงนหน้าขึ้นดูก็เห็นในความฝันว่า พวกแพะผู้ที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นแพะลาย แพะด่าง และแพะมีจุด ในความฝันนั้นทูตของพระเจ้าเรียกฉันว่า ยาโคบฉันตอบว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ท่านบอกว่าเงยหน้าขึ้นดูแพะผู้ทั้งหมดที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นพวกตัวลายตัวด่างและตัวมีจุดเพราะเราเห็นทุกสิ่งที่ลาบันทำกับเจ้า เราเป็นพระเจ้าแห่งเบธเอลที่เจ้าเจิมเสาศักดิ์สิทธิ์ไว้และปฏิญาณต่อเราไว้ที่นั่นบัดนี้จงลุกขึ้นออกจากดินแดนนี้ และกลับไปยังดินแดนที่เจ้าเกิดราเชลกับเลอาจึงตอบว่าเรายังมีส่วนและมีมรดกในบ้านบิดาเราอีกหรือบิดานับเราเหมือนแขกเมืองไม่ใช่หรือเพราะบิดาขายเราทั้งยังใช้เงินของเราหมดความร่ำรวยทั้งหมดที่พระเจ้าทรงนำไปจากบิดาของเรานั่นแหละเป็นของเรากับพวกลูกของเราบัดนี้ท่านจงทำทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับท่านดังนั้นยาโคบจึงลุกขึ้นและจัดให้บุตรและภริยาขึ้นขี่อูฐแล้วต้อนฝูงปศุสัตว์ทั้งหมดของท่านไปขนข้าวของทั้งสิ้นที่ท่านสะสมมา ฝูงปศุสัตว์ที่ท่านได้มาที่ท่านสะสมได้ในปัดดานอารัมเพื่อเดินทางกลับไปหาอิสอัคบิดาของท่าน ในดินแดนคานาอันเวลานั้นลาบันออกไปตัดขนแกะ ราเชลจึงขโมยรูปเคารพที่อยู่ในบ้านของบิดาไปด้วยส่วนยาโคบก็ลักลอบทำต่อลาบันคนอารัมโดยการไม่บอกให้รู้ว่าท่านตั้งใจจะหนียาโคบเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดหนีข้ามแม่น้ำบ่ายหน้าไปทางเทือกเขากิเลอาด ลาบันตามทันยาโคบ เมื่อถึงวันที่3มีคนไปบอกลาบันว่ายาโคบหนีไปแล้วลาบันก็พาญาติพี่น้องไปกับเขาไล่ตามยาโคบเป็นระยะทาง7 วันจึงทันยาโคบในถิ่นเทือกเขากิเลอาดแต่ในเวลากลางคืนพระเจ้าเสด็จมาหาลาบันคนอารัมในความฝัน ตรัสแก่เขาว่า ระวังอย่าพูดกับยาโคบเลยไม่ว่าดีหรือร้ายลาบันตามมาทันยาโคบ ยาโคบตั้งเต็นท์อยู่ที่ถิ่นเทือกเขา ส่วนลาบันกับญาติพี่น้องตั้งอยู่ถิ่นเทือกเขากิเลอาดลาบันกล่าวกับยาโคบว่าเจ้าทำอะไรเจ้าหลอกเราและพาลูกสาวของเราหนีมาเหมือนเชลยทำไมเจ้าจึงหนีเรามาอย่างลับๆแอบมาโดยไม่บอกให้เรารู้ถ้าเรารู้เราก็จะจัดส่งเจ้าไปด้วยความร่าเริงยินดีโดยให้มีการขับร้องด้วยรำมนาและพิณเขาคู่ทำไมเจ้าไม่ยอมให้เราจูบลาหลานและลูกสาวของเราเล่านี่เจ้าทำอย่างโง่เขลาเจ้าอยู่ในกำมือเราแล้วเราจะทำร้ายเจ้าก็ได้แต่เมื่อคืนนี้พระเจ้าของบิดาเจ้าตรัสว่าระวังอย่าพูดดีหรือร้ายกับยาโคบเลยคราวนี้เจ้าต้องออกมาให้ได้เพราะคิดถึงบ้านบิดาเจ้าจริงๆแต่ทำไมเจ้าถึงขโมยพระของเรามา ยาโคบจึงตอบลาบันว่าเพราะว่าฉันกลัวฉันคิดว่าท่านจะยึดลูกสาวของท่านคืนจากฉันเสียส่วนพระของท่านนั้นถ้าพบที่คนไหนก็อย่าไว้ชีวิตผู้นั้นเลย ค้นดูต่อหน้าญาติพี่น้องของเราท่านพบสิ่งใดที่เป็นของท่านก็เอาไปเถอะยาโคบไม่รู้ว่าราเชลขโมยพระเหล่านั้นมาลาบันจึงเข้าไปในเต็นท์ของยาโคบเต็นท์ของเลอาและเต็นท์สาวใช้ทั้งสองคนนั้นแต่หาไม่พบจึงออกจากเต็นท์ของเลอาแล้วเข้าไปในเต็นท์ของราเชลส่วนราเชลเอารูปเคารพเหล่านั้นใส่ไว้ในกูบอูฐและนั่งทับไว้ลาบันได้คลำดูทั่วเต็นท์ก็หาไม่พบราเชลก็พูดกับบิดาว่าขอนายท่านอย่าโกรธเลยที่ดิฉันลุกขึ้นต่อหน้าท่านไม่ได้เพราะว่าดิฉันกำลังลำบากตามธรรมดาของผู้หญิงดังนั้นลาบันก็ค้นแล้วแต่ไม่พบรูปเคารพเลยส่วนยาโคบก็โกรธและต่อว่าลาบันยาโคบกล่าวกับลาบันว่าฉันทำผิดอะไรฉันทำบาปอะไรท่านจึงไล่ตามฉันมาอย่างนี้ท่านคลำดูสิ่งของของฉันทั้งหมดแล้วท่านพบอะไรที่เป็นของมาจากบ้านของท่านก็เอามาตั้งไว้ที่นี่ตรงหน้าญาติพี่น้องของเราและของท่านและให้พวกเขาตัดสินระหว่างเราทั้งสองฉันอยู่กับท่านมา20 ปีนี้แกะและแพะไม่ได้แท้งลูกและแกะตัวผู้ในฝูงของท่านฉันก็ไม่ได้กินที่สัตว์ร้ายกัดฉีกกินเสียฉันก็ไม่ได้นำมาให้ท่านฉันเองใช้ให้แล้วที่ถูกขโมยไปในเวลากลางวันหรือกลางคืนท่านก็เอาคืนจากฉันเวลากลางวันแดดก็เผาฉันเวลากลางคืนก็หนาวเหน็บฉันนอนไม่หลับฉันอาศัยอยู่ในเรือนของท่าน20 ปีแล้วฉันรับใช้ท่าน14 ปีเพื่อจะได้บุตรี2 คนของท่านและรับใช้ท่าน6 ปีเพื่อจะได้ฝูงสัตว์ของท่านท่านยังเปลี่ยนค่าจ้าง10 ครั้งถ้าพระเจ้าของบิดาฉันพระเจ้าของอับราฮัมและผู้ซึ่งอิสอัคยำเกรงไม่ทรงอยู่กับฉันแล้วครั้งนี้ท่านคงให้ฉันไปตัวเปล่าพระเจ้าทรงเห็นความทุกข์ใจของฉัน และการงานตรากตรำที่มือฉันทำ จึงทรงห้ามท่านเมื่อคืนนี้ ลาบันและยาโคบทำพันธสัญญาต่อกัน แล้วลาบันตอบยาโคบว่าบุตรหญิงเหล่านี้ก็เป็นลูกของเราบุตรชายเหล่านี้ก็เป็นหลานของเราฝูงสัตว์นี้ก็เป็นของเราของทั้งสิ้นที่เจ้าเห็นก็เป็นของเราวันนี้เราจะทำอะไรแก่บุตรหญิงของเรา หรือแก่เด็กๆที่เกิดมาจากพวกนางมาเถิดให้เราทำพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้าให้พันธสัญญานั้นเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้าฝ่ายยาโคบก็เอาศิลาก้อนหนึ่งตั้งไว้เป็นเสาแล้วยาโคบจึงพูดกับญาติพี่น้องว่าเก็บก้อนหินมาพวกเขาเก็บก้อนหินมากองสุมไว้แล้วก็กินเลี้ยงกันที่กองหินนั้นลาบันจึงตั้งชื่อกองหินนั้นว่าเยกาสหดูทาแต่ยาโคบตั้งชื่อว่า กาเลเอตลาบันกล่าวว่าวันนี้กองหินนี้จะเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้า ดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อว่า กาลาเอ็ดและมิสปา เพราะเขากล่าวว่าพระยาเวห์ทรงเฝ้าอยู่ระหว่างเรากับเจ้าเมื่อเราจากกันไปถ้าเจ้าข่มเหงบุตรหญิงของเราหรือเจ้าได้ภรรยาอื่นนอกจากบุตรหญิงของเรา แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่กับเราก็จริงจำไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้าลาบันบอกยาโคบว่าดูกองหินและเสาหินนี้ที่เราตั้งไว้ระหว่างเรากับเจ้า หินกองนี้เป็นพยานและเสานั้นก็เป็นพยานว่าเราจะไม่ข้ามกองหินนี้ไปหาเจ้าและเจ้าจะไม่ข้ามกองหินและเสานี้มาหาเราเพื่อทำร้ายกันให้พระเจ้าของอับราฮัมและพระเจ้าของนาโฮซึ่งเป็นพระเจ้าของบิดาของเราทั้งสองทรงตัดสินความระหว่างเรายาโคบก็สาบานโดยอ้างถึงพระองค์ที่อิสอัคบิดาของเขายำเกรงยาโคบถวายเครื่องบูชาบนภูเขาและเรียกญาติพี่น้องของเขามารับประทานขนมปังพวกเขารับประทานขนมปังและอยู่บนภูเขาคืนวันนั้นลาบันตื่นขึ้นแต่เช้ามืดจูบหลานและบุตรหญิงอวยพรพวกเขาแล้วก็ออกเดินทางกลับบ้าน ปฐมกาลบทที่ 32 เมื่อยาโคบเดินทางไปเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าพบเขา เมื่อยาโคบเห็นทูตสวรรค์เหล่านั้นจึงว่า นี่แหละค่ายของพระเจ้า จึงเรียกสถานที่นั้นว่า มหานาอิม ยาโคบส่งของกำนัลเพื่อระงับโทสะของเอซาว ยาโคบส่งผู้สื่อสารหลายคนล่วงหน้าไปหาเอซาวพี่ชายในดินแดนเสอีแถบเอโดมสั่งพวกเขาว่าจงไปบอกเอซาวเจ้านายของเราว่ายาโคบผู้รับใช้ของท่านกล่าวดังนี้ข้าพเจ้าไปอาศัยอยู่กับลาบันจนบัดนี้ข้าพเจ้ามีฝูงโค ฝูงลาฝูงแพะ แกะมีคนใช้ชายหญิงข้าพเจ้าใช้คนมาเรียนเจ้านายของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้เป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่านพวกผู้สื่อสารนั้นกลับมาบอกยาโคบว่าข้าพเจ้าไปพบเอซาวพี่ชายของท่านแล้วเขากำลังจะมาพบท่านพร้อมกับผู้ชาย400คนยาโคบมีความกลัวและทุกข์ใจยิ่งนักจึงให้แบ่งคนทั้งหลายที่มาด้วยและฝูงแพะแกะฝูงโคฝูงอูฐออกเป็นสองพวกคิดว่าถ้าเอซาวมาถึงพวกหนึ่งและฆ่าเสียพวกที่เหลือจะหนีไปได้ยาโคบอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าของอับราฮัมปู่ของข้าพระองค์ และพระเจ้าของอิสอัคบิดาของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ตรัสสั่งข้าพระองค์ไว้ว่า กลับไปยังดินแดนของเจ้าและยังญาติพี่น้องของเจ้าเราจะทำดีแก่เจ้า ข้าพระองค์ไม่สมควรจะรับความรักมั่นคง และความซื่อสัตย์แม้เล็กน้อยที่สุดที่พระองค์ประทานแก่ผู้รับใช้ของพระองค์โดยว่าข้าพระองค์ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้เมื่อมีแต่ไม้เท้าและบัดนี้ข้าพระองค์มีผู้คนเป็นสองกลุ่มขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากเงื้อมือพี่ชายข้าพระองค์คือจากเงื้อมือของเอซาวเพราะข้าพระองค์กลัวเขาเกรงว่าเขาจะมาฆ่าข้าพระองค์และแม่ๆกับลูกๆแต่พระองค์ตรัสไว้แล้วว่าเราจะทำดีแก่เจ้าแน่นอนและจะช่วยให้เชื้อสายของเจ้าดุจเม็ดทรายที่ทะเลซึ่งมีมากจนนับไม่ถ้วนคืนวันนั้นยาโคบพักอยู่ที่นั่นและมอบบางส่วนจากทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ให้เป็นของกำนัลแก่เอซาวพี่ชายของตนคือแพะตัวเมีย200ตัวแพะตัวผู้20ตัว แกะตัวเมีย200ตัวแกะตัวผู้20ตัว อูฐแม่ลูกอ่อน30ตัวกับลูกโคตัวเมีย40ตัวโคตัวผู้10ตัวลาตัวเมีย20ตัวลาตัวผู้10ตัวยาโคบมอบสิ่งเหล่านี้ไว้ในความดูแลของคนใช้ให้แต่ละฝูงอยู่ต่างหากและสั่งพวกคนใช้ว่าล่วงหน้าไปก่อนเราและให้แต่ละฝูงทิ้งระยะห่างกันหน่อยยาโคบสั่งคนที่อยู่หน้าสุดว่า เมื่อเอซาวพี่ชายของเรามาพบเจ้า และถามเจ้าว่า เจ้าเป็นคนของใคร เจ้าจะไปไหน และของที่อยู่ข้างหน้าเจ้านี้เป็นของใคร เจ้าจงตอบว่าของเหล่านี้เป็นของยาโคบผู้รับใช้ของท่านเป็นของกำนัลส่งมาให้เอซาวเจ้านายของข้าพเจ้าและยิ่งกว่านั้นอีกยาโคบตามมาข้างหลัง ยาโคบสั่งคนที่สองและคนที่สามและบรรดาผู้ติดตามฝูงเหล่านั้นทำนองเดียวกันว่าเมื่อพวกเจ้าพบเอซาวให้พูดกับเขาเช่นเดียวกันและเสริมว่า ยิ่งกว่านั้นอีกนี่แน่ ยาโคบผู้รับใช้ของท่าน กำลังตามมาข้างหลังพวกเราเพราะยาโคบคิดว่าข้าคงจะระงับโทสะของเอซาวได้ด้วยของกำนัลที่ส่งล่วงหน้าไปและภายหลังเมื่อข้าเห็นหน้าเขาบางทีเขาจะยอมรับข้าดังนั้นของกำนัลต่างๆจึงล่วงหน้าไปก่อนส่วนตัวเขาคืนนั้นยังค้างอยู่ในค่าย ยาโคบปล้ำสู้กับบุรุษผู้หนึ่งที่เปนีเอล กลางคืนนั้นเองยาโคบก็ลุกขึ้นและพาภรรยาทั้งสองสาวใช้ทั้งสองและลูก11คนข้ามที่ท่าข้ามแม่น้ำยับบอก ยาโคบส่งครอบครัวข้ามลำธารไปและส่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดข้ามไปด้วยเหลือยาโคบอยู่แต่ผู้เดียวมีบุรุษผู้หนึ่งมาปล้ำกับเขาจนรุ่งสางเมื่อบุรุษผู้นั้นเห็นว่าจะเอาชนะยาโคบไม่ได้ก็แตะที่ข้อต่อสะโพกของยาโคบขณะที่ปล้ำสู้กันข้อต่อสะโพกของยาโคบก็เคลื่อน บุรุษนั้นจึงว่าปล่อยเราไปเถิดเพราะใกล้สว่างแล้วแต่ยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านไปนอกจากท่านจะอวยพรแก่ข้าพเจ้าบุรุษผู้นั้นจึงถามยาโคบว่าเจ้าชื่ออะไร ยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าชื่อยาโคบ บุรุษนั้นจึงว่าเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไปแต่จะเรียกว่าอิสราเอลเพราะเจ้าต่อสู้กับพระเจ้าและมนุษย์และได้ชัยชนะยาโคบจึงถามบุรุษผู้นั้นว่า ขอท่านบอกข้าพเจ้าว่าท่านชื่ออะไรแต่บุรุษนั้นกล่าวว่าทำไมเจ้าจึงถามชื่อเราแล้วก็อวยพรยาโคบที่นั่น ยาโคบจึงเรียกสถานที่นั้นว่าเปนีเอล กล่าวว่าเพราะข้าพเจ้าได้เห็นพระเจ้าต่อหน้าข้าพเจ้าและพระองค์ทรงไว้ชีวิตข้าพเจ้า เมื่อยาโคบผ่านเปนูเอลดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเขาเดินขโยกเขยกเพราะเจ็บสะโพกดังนั้นคนอิสราเอลจึงไม่กินเส้นเอ็นที่สะโพกซึ่งอยู่ที่ข้อต่อสะโพกนั้นจนทุกวันนี้เพราะพระองค์ทรงแตะข้อต่อสะโพกของยาโคบตรงเส้นเอ็นที่สะโพก